อร่อยมากเลยอะร้านนี้ผมชอบ
นี่ เอ็งมาบ่อยร้านเนี้ย
มาบ่อยดีพี่ ร้านป้าแดง ลาบอุบล5
เฮ้ยนี่รู้จริงนี่หว่ากูถามมึงจริงนะนี่แก่จะตายดัดฟันบ้าปะเนี่ย
ฟันหน้ามันเก
แล้วฟันหลังอะ
ฟันหลังเป็นตุ๊ด
โอ้ยพี่เบิร์ดซื้ออะไรมา เฮ้ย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 
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ร้านอาหารเด็กเยอะแยะ
เบิร์ด
เอาทำไมพกไม่ได้อ่ะ
นี่บนรถพี่ก็มีอยู่4บ้องแล้วนะ
จะเฮ้ยอันนั้นจะไปฝากเขา
ฝากอะไรมีโจด้วย
เข้าใจผิดแล้วนั้นจุกแต่รุ่นใหม่จุกอยู่ข้างๆข้าวหลามผ่านหนองมนก็เลยแวะซื้อ
อ๋ออ่ะมีเรื่องอะไรพูดมา
เรา6คนเนี้ย เล่นตลกกันมาก็เยอะแล้วนะหลายที่แล้วนะผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะเล่นตลกแบบ
ใช่
Live สด
แบบที่พี่วูดดี้ทำ
เล่นที่ไหนก็ได้
Live สดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่น้องชาวไทยครับ และนี่จะเป็นครั้งแรกเลยที่ว่าได้ก็จะมีคณะตลกคลื่นลูกใหม่ก็คือ Joker Live พวกเขาจะมา Live สดกันทุกที่ Live สดกันดีกว่าพวกเรานี่ไงมันถึงเวลาแล้ว
คุณกำลังจะบอกว่าให้พวกเราเล่นตลก Live สด
ใช่ถูกต้องพี่
อ๋อใช่คืนกำไรกับคนดูเหรอ
ถูกต้องครับนะค่อมที่ไหนก็ได้
เราจะไปหมดทุกที่เลย
ถูกต้องครับพี่บอล
เราจะเริ่มเมื่อไหร่
ตอนนี้เลย
เฮ้ย
เราจะเริ่มกันที่ร้านป้าแดงลาบอุบล5
มันไม่ใช่ง่ายๆนะร้านเขามีเจ้าของอยู่ๆขึ้นไปเล่นเดี๋ยวเจ้าของร้านเขาก็ด่าหรอก
ผมรู้จักกับเจ้าของร้านที่นี่ดีพี่ปุ๊ไงพี่ปุ๊บางแสนเนี่ย
เดี๋ยว แค่มึงเรียกชื่อก็ผิดแล้วมั้งเขาชื่อตุ๊หรือเปล่า
น้องชายเขาชื่อปุ๊บอล
อ๋อมันรู้จักหรือเปล่ารู้จัก
รู้จักยันน้อง
แต่พี่ชายเนี่ย
มึงเนี่ยกระล่อนแม้กระทั่งกูเนาะ
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยน้องมานี่น้องมานี่ เดี๋ยวเองไปตามเจ้าของร้านหาพี่หน่อยดิ
พี่ตุ๊ใช่ไหมครับ
ใช่
จำคนผิดหรือเปล่าฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
ตบอะไรพี่วะเราเป็นแค่เด็กเสิร์ฟนะเว้ย
ผิดเปล่า
น้องๆเอ้ยเอางี้
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
พอดีเพื่อน
พี่บอลไม่ต้องไม่เอาไม่เอาพี่เป็นดาราแล้วคุณมาผลักพี่อย่างนี้ไม่ได้แล้วพี่ออกทีวีอยู่ด้วย
จำคนผิดหรือเปล่าจำคนผิดเปล่า
อย่ามาจับน้องไปตามเจ้าของร้านมาหาพี่ตกงานได้เลยนะเนี่ย
นี่เองสนิทกับพี่ตัวขนาดนั้นเชียวเหรอ
รู้จักกันดีครับพี่
เหรอ
หลายปีแล้วพี่น้องน้อง ไปตามพี่ตู้มาหาพี่หน่อยดีครับ
พี่สวัสดีครับ ไอ้ตั๊ก ไหนบอกรู้จักไงกูดูผิวพรรณแล้วไม่น่าจะเป็นลูกจ้างหรอก
สวัสดีครับพี่ตู้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับต้องกราบขอโทษด้วยนะครับผมบอกเขาเลยทำอะไรเราอยากจะมาขึ้นเรื่องตลกครับพี่โดยการที่เรานั้นจะไม่คิดเงินพี่สักบาทเลยครับผม
โอเคมีอะไรฮะมีอะไร เป็นตลกร้านผมนี่นะ
ใช่ครับพี่ร้านของพี่เลยครับ
โอ้ยคุณไม่เหมาะกับร้านผมหรอก คุณไปเล่นแถวทะเลไป
โอ้โห
โอ้โห
ไม่อยากดูแล้ว
นี่นะคอมนะพี่โรเบิร์ตนะฮะเนี๊ยบ เทพารักษ์ พี่บอลเชิญยิ้มตั๊ก
เดี๋ยว
บริบูรณ์นี่ฮะเหน่ง เหม่งจ๋าย
มันคงไม่เหมาะกับร้านผมแล้วพวกคุณเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้าเขาไม่ให้เล่นจะทำไงอะไปที่อื่นเถอะ ไอ้ตั๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาสินาย
ไม่ต้องพูดเนี่ย เราต้องคืนความสุขให้คนดู
ถ้าทำขนาดนี้ก็
ผมขอยืมตังค์พี่
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ตั๊ก
ขอเล่นไอ้บ้า
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เล่นสิเวน
ครับผมขอเล่นตลกครับพี่สักครั้งหนึ่งครับผม
โอ้ถ้าทำขนาดนี้ก็เล่นเถอะตามสบายใจพวกคุณเถอะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเราทุกคนวันนี้
เอ็งลองตะโกนถามแขกเขาอยากดูปะวะ
เรา นะฮะเนียบถามดูดิ
ใช้มึงอ่ะมึงพูดสิ
ใช้นาย
รออะไรล่ะมึงอ่ะเร็ว
ทุกคนครับจะรังเกียจไหมครับพวกเรานะฮะทีมงานโจ๊กเกอร์ไลฟ์เล่นตลกให้กับทุกคนดูครับ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
หัวไหล
เฮ้ยไอ้ตั๊กไอ้เวนเจ้าของร้าน
พี่เขาไม่ได้เล่นด้วย
กราบขอบคุณพี่ก่อน
โทษทีครับพี่
เฮ้ยดูด้วยครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตุ๊
เตรียมพบกับพวกเขาเหล่านี้ที่ Facebook บริบูรณ์แฟมิลี่วันอังคารที่ 6 มิถุนายน เวลา 20.30 น.น่าจะราวๆนี้นะ